สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel พี่น้อง เปิดภาพมาก็เห็นทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวจรก็ออกมาไฮ่มานาเนาะพี่น้อง มาไถฮุดนาเนาะ กะไถไว้ตั้งแต่มื้อวานนี้เนาะพี่น้อง แต่ก็ยังบ่แล้วเนาะ มื้อนี้ก็ออกมาไถต่อพี่น้อง ทางพุ้นก็สิเป็นพ่อเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นปั่นคันนาซ่อมคันนาอยู่เนาะ กล้าเฮาก็เขียวงามเลยพี่น้อง ใกล้สิพอดำแล้วเนาะ อีกประมาณอาทิตย์กว่าก็น่าสิพอดำพี่น้อง ทางพุ้นก็สิเป็นสองลุงเพิ่นเนาะ เพิ่นไถนาซอยกันอยู่พี่น้อง บ่าวจรก็หากะไถหญ้าเนาะ ลุงพรเพิ่นมาเปลี่ยนพี่น้อง บ่าวจรก็มาพักกินน้ำกินในเนาะ อันนี้ก็สิเป็นน้ำครับพี่น้อง กระติกใส่น้ำแข็งเนาะ ไถนาเมื่อยๆก็มากินน้ำเย็นพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็บ่ได้ซื้อมากินเนาะ หาก็ซื้อมามื้อนี้ เมื่อวานนี่ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนแฮงคัก นี่ก็สิเป็นเครื่องบรรเลงเฮาเนาะ เป็นตู้ฟังเพลงเฮาพี่น้อง ไถนาไปนำ ฟังเพลงไปนำเนาะ ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่ง นี่ก็บ่าวลาวเพิ่นพี่น้อง เพิ่นกำลังไถนาอยู่เนาะ เป็นงานที่สองเนาะอันนี้ งานผู้งานแรกเนาะ งานหว่างเช้านี่ งานน้ำ อันนี้ไถบ่มีน้ำเนาะ บ่าวลาวเพิ่นได้เมื่อยบ่
สบายดีพี่น้อง เมื่อยเนาะ
ปรับไถบ่เข้ากับปรับไถเข้าเนาะ เพราะว่าดินมันแข็ง
โอเคอยู่ เริ่มนี้ ต้องมีน้ำไป
ทางนี้ก็สิเป็นบ่าวพ่อสตูดิโอพี่น้อง มาไถ นี่ก็เป็นงานอันนั้นของเพิ่นเนาะ อ่ะ คาต่อได้ฮะ ย่อขึ้น ย่อขึ้น ถอยก่อน ถอยก่อน รถคาต่อเลยพี่น้อง รถตำตอตัวนี้เนาะพี่น้อง ตอไม้ เดี๋ยวบ่าวจรสิเอาไม้มาเสียบสิเนาะ เดี๋ยวบ่เห็นก็เดี๋ยวสิรถไถตำอีกเนาะ บ่อนมันมีตอเดี๋ยวเฮาสิหักไม้มาเสียบไว้เนาะพี่น้อง ทางนั้นก็เฮาสิบ่เห็นเนาะ เดี๋ยวเฮาสิรถไถมาไถส้นอีกเนาะ สองลุงมันซอยกันไถนาเนาะพี่น้อง นั่นก็เป็นอีกคันหนึ่งเนาะ ซอยกันหลายคันก็แล้วไวเนาะพี่น้อง คำไถคันเดียวก็เพื่อสิแล้วเนาะ นี่ซอยกันไถ บ่าวพรเพิ่นก็หากะมามื้อนี้เนาะ เมื่อวานนี้ก็บ่าวจรไถกับบ่าวลาวสองคน ช่วงนี้บ่าวจรก็บ่ได้ไปไสเนาะพี่น้อง ก็อยู่แต่ไฮ่แต่นาเนาะ บ่ค่อยว่างเนาะช่วงนี้ ออกข้างนอกก็ไปบ่ได้เนาะพี่น้อง ไปบ่สะดวกสบายเนาะ คือแต่เก่า ไปไสก็ต้องเฮ็ดหนังสือไปเนาะ สิเข้าในเมืองก็ เดี๋ยวให้เพิ่นไถงานนี้แล้วก่อนเนาะ เดี๋ยวบ่าวจรก็จั่งสิไปเปลี่ยนเป็นไถเนาะพี่น้อง บ่าวจรก็หากะไถได้สองงานเนาะ นะ เมื่อยบ่ ฮ้อน <laughs> ไถนาตากแดดพี่น้อง ฮ้อนแดดนะ เมื่อวานนี่บ่าวจรไถเจองานล่มพี่น้อง เจองานเดียวก็ป๊าด จนสิเป็นลมเนาะ ทั้งฮ้อนแดด ทั้งอยากกินน้ำพี่น้อง รถไถก็มันหนักเลยเนาะ โค้งนี่เนาะ มันบ่คือโค้งสี่เกียร์เนาะพี่น้อง นี่โค้งนี่มันหนักติ บัดนี้มาเจอมันไถมันหนักมันคายก็ป๊าดเถอะ ทางนี้ก็สิเป็นงานที่เฮาไถไว้แล้วเนาะพี่น้อง ก็ได้หลายไฮ่เติบเนาะ อัน 4-5 ไฮ่นี่สิเป็นงานไถใหม่เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หกไฮ่เนาะพี่น้อง งานไถหว่างเช้านี่ กะบ่เช้าเนาะพี่น้อง ออกมาฮอดนากะสายแล้วเนาะ กล้ากะเขียวงามคักพี่น้อง ยังบ่ทันหว่านปุ๋ยเด้ ถ้าหว่านปุ๋ยน่าสิเขียวงามกว่านี้เนาะ ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้สิได้ดำนาแล้ว ปีนี้ซอยกันดำหลายคนก็คือสิแล้วไวอยู่เนาะ ปีนี้อยู่กันครบหน้าครบตาเนาะพี่น้องหลายคนซอยกัน แต่ละปีก็มีสองเฒ่าเพิ่นเนาะดำกับสาวแพน ดำนา 3-4 คนมันก็บ่ไหวปานใดเนาะ ปีนี้คนอยู่ครบพี่น้อง ทำให้ดำนาหลายคนก็สิม่วนและไปแนวหนึ่งเนาะ บ่าวลาวเพิ่นก็ไถต่อเนาะงานที่ 3พี่น้อง งานก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะ ไถให้น้อยพี่น้อง โอ้รถไถใหม่เพิ่นเร่งเอาเร่งเอาเนาะ รถไถคันนี้มันก็สิไถม่วนกว่าคันนั้นเนาะพี่น้องคันนั้นมันเป็นโค้ง 3 เกียร์เนาะ อันนี้เป็นโค้ง มันก็สิเบาแน่เนาะพี่น้องโค้งเกียร์ 4เนาะ โค้งนี่บางคนก็เอิ้นเกียร์ล้อเนาะพี่น้อง คือโค้งเกียร์ 3เขาสิเอิ้นเกียร์โตดเนาะ เดี๋ยวบ่จอนสิไถเปลี่ยนเพิ่นเนาะ บ่เข้าบ่ ปั๊บไปบ่
บ่มันมีหมองนี้มันบ่อยากเข้าหมองนะ ต่อเด้อ นี่ นี่ มันมีต่อเด้อพี่น้อง นี่เนาะ เปลี่ยนให้บ่จอนมันขับแล้วเนาะ หมองนี้ฮะมัน มีหม่องเข้าหม่องบ่เข้าเพราะว่าดินมันแบบมันมีหม่องแข็งหม่องบ่แข็งเนาะพี่น้อง นี่หาตอมันอยู่ข้างหน้า
รถคันนี้เบาเนาะ
ฮะ
เบาอ่ะ
มื้อนี้เป็นตากล้องให้บ่าวจอนเนาะพ่อแม่พี่น้องเปลี่ยนกันครับ คันหนึ่ง รถเก่าให้บ่าวพรเพิ่นขับเนาะเดี๋ยว ไปเพิ่นไถไปอีกจักหน่อยก็ได้สิไปไถซอยเพิ่นเนาะเปลี่ยนกันไปกันมาเมื่อวานนี่ นำสองคนเมื่อวานนี่กับบ่าวจอน เพราะว่าบ่าวพรเพิ่นบ่ได้มาเนาะเมื่อวานนี่ ค่อยนำกับบ่าวจอนเมื่อวานนี่ได้หลายเติบเลย เดี๋ยวก็มาเบิ่งในคลิปข่อยได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ นี่มองนี่มันจะเข้า แห้งอยู่เกิด เฉียดจะหน้าลายจิบหายเลย ยกซอยยกซอย เลิกจิบหายเลยพี่น้อง ไถบักเลิกๆเลยนะ เลิกแห้งกันเลย แล้ว ร่องน้อยนี่ ป๊า เพิ่นเฮ็ดจนบ่เป็นฮ่องขี้ไถ อันนี้สิเป็นร่องข่อยไถแล้ว
ตอนนี้เฮาก็พากันจอดพักกินน้ำเนาะพี่น้อง บ่ไหวเมื่อยแฮงพี่น้อง ฮ้อนแดดอีกเนาะ ไถสองคันซ่อยกันไถพี่น้อง บ่าวลาวเพิ่นไปได้เมื่อยบ่ <laughs> พากันนั่งเซากินน้ำพี่น้อง มันเมื่อยมันฮ้อนติเนาะ
เมื่อวานนี่คือเด็กเด้อ
<laughs> เมื่อวานนี่หูอื้อไปเลยพี่น้อง มันเมื่อย
เมื่อวานนี่ก็เมื่อยแฮงเลย
ก็ได้หลายงานเติบเนาะพี่น้อง
หนึ่ง หนึ่งลง หนึ่ง สอง สาม
หน้าตาแต่ละคนพี่น้อง
เจ็ด แปด เก้า
<laughs> หน้าแหล่หน้าดำเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวจอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ มักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดสั่นกระดิ่งให้บ่าวจอนหน่อยเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาเนาะ สำหรับคลิปอัปเดตไถฮุดนาก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง สบายดี สวัสดีพี่น้อง